สวัสดีครับวันนี้เรามาดู การขุดร่อง เตรียมแปลงปลูกทุเรียนนะครับเนื่องจากข้างเคียงเป็นสวนยางพารานะครับเราจำเป็นจะต้อง ขุดร่องเพื่อตัดรากยางนะครับ อ่าตัดร่องนะครับขุดตัดร่องริมแดนนะครับ ทำแปลงทุเรียนแปลงใหม่เนื่องจากข้างเคียงเป็นสวนยางพารานะครับ อย่าตัดตัดห่างจากแดนอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะครับ แบบนี้เลยครับเป็นการเตรียมแปลงที่ถูกต้องนะครับ เพื่อ ตัดปัญหาในอนาคตนะครับเกี่ยวกับรากยาง นี่ชนมากันแล้วครับแล้วก็ช่วยเรื่องการระบายน้ำ ได้ดีด้วยครับ น้ำ แปลงข้างเคียง เป็นน้ำที่มีกรดนะครับเนื่องจาก มีการกวนขี้ยางใช้น้ำกรด เวลาฝนตกลงมาก็จะชะล้าง สารพิษต่างๆลงมาในแปลงทุเรียนเราได้ เราก็ต้อง ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับตัดไฟแต่ต้นลม สวัสดีครับ